สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยุ่งละสิ เรืองไกรจี้ประยุทธ์ สอบท่าอากาศยานไทย ปมแก้สัญญาลดรายได้ เอื้อเอกชน ทำรัฐเสียหาย เรืองไกรจี้บิ๊กตู่สอบ aot ปมแก้สัญญาลดรายได้ที่ภาคเอกชนต้องจ่ายผ่านครม.ผิดวินัยการเงินการคลังหรือไม่ นายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะ อดีตสวกล่าวว่า เห็นข่าวอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ตั้งประเด็นผ่านสื่อเกี่ยวกับบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน หรือ aot แก้ไขสัญญาลดรายได้ที่ภาคเอกชนต้องจ่ายตามสัญญาเดิม โดยมีข้อสงสัยเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับรายได้ของภาครัฐ และอาจเป็นเหตุให้งดโบนัสพนักงาน aot ด้วยตนจึงทำหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เพื่อให้ชี้แจงและดำเนินการดังนี้ หนึ่ง คณะรัฐมนตรีเคยมีมติให้ aot แก้ไขสัญญาดังกล่าวหรือไม่ สอง การที่ aot แก้ไขสัญญาดังกล่าว จะเป็นการเอื้อประโยชน์ให้ภาคเอกชนหรือไม่ ทำให้เกิดความเสียหายต่อรัฐหรือไม่ และฝ่าฝืนพรบวินัยการเงินการคลังของรัฐ มาตรา ยี่สิบเจ็ด หรือไม่ สาม เรื่องนี้มีการร้องไปที่กระทรวงการคลัง ปัจจุบันกระทรวงการคลังดำเนินการหรือไม่ สี่ การประมูลตามสัญญาปัจจุบันอาจมีความไม่ชอบด้วย ที โอ อาร์ นายกรัฐมนตรีรู้หรือไม่ และกล้าตรวจสอบหรือไม่ และ ห้า ขอให้นายกรัฐมนตรีลงมากำกับดูแลด้วยตนเองได้หรือไม่ เพราะที่ผ่านมาอาจมีการวิ่งเต้นและร้องขอจากหลายฝ่ายเพื่อไม่ให้มีการตรวจสอบเรื่องนี้ ทั้งนี้ตนจะส่งหนังสือพร้อมหลักฐานที่เกี่ยวข้องถึงนายกรัฐมนตรีในเช้าวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้ทางไปรษณีย์ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ